สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแพทก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาเปลี่ยนปุ่มเพิ่มเพื่อนบน Facebook นะคะให้กลายเป็นปุ่มติดตามง่ายๆภายใน 2 นาที เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เพื่อนๆทุกคนกดเข้าไปใน Facebook ของตัวเองนะคะ กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่รูปโปรไฟล์นะคะที่อยู่ตรงนี้ กดเลยนะคะ มันก็จะมาโชว์บนหน้า Facebook ของเรานะคะ จากนี้นะคะ เดี๋ยวแพทจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำการตรวจสอบนะคะ หรือตรวจดูเนาะว่าหน้า Facebook เรานะคะ เมื่อคนอื่นเข้ามาดูเนี่ยนะคะ จะเห็นในรูปแบบไหนบ้างนะคะ โดยที่เราเนี่ยนะคะ คลิกไปที่จุด3จุดที่อยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้หาคำว่าดูในมุมมองของ เมื่อเจอแล้วนะคะ คลิกเข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นในมุมมองของคนอื่นที่เข้ามา ดู Facebook เรานะคะ เราจะเห็นได้ว่าจะมีปุ่มเพิ่มเพื่อนนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แต่จากนี้นะคะก็คือเราจะมาเปลี่ยนปุ่มเพิ่มเพื่อนนี่แหละนะคะ ให้กลายเป็นปุ่มติดตามแทนนะคะ โดยให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะ กดออกไปก่อน นะคะ และจากนั้นนะคะ เราก็เข้าไปที่ Facebook เราเหมือนเดิม รอสักครู่นะคะ แล้วกดไปที่ขีด3ขีดที่อยู่มุมขวาบนตรงนี้นะคะ กดเลย เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ เลื่อนลงไปด้านล่างสุดนะคะ จะเจอคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ ที่มีรูปฟันเฟืองอยู่ตรงนี้ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นไปคำว่าการตั้งค่า เมื่อเข้ามาในการตั้งค่าแล้วนะคะ เราจะเจอกับคำว่าการตรวจสอบความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีรูปกุญแจนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปที่คำว่าการตรวจสอบความเป็นส่วนตัวนะคะ คลิกเข้าไปให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเจอรูปแบบนะคะ เหมือนกันกับของแพทเลยนะคะ เมื่อเราเจอแบบนี้แล้วให้เรานะคะ คลิกไปที่วิธีที่คนอื่นจะค้นพบเราบน Facebook นะคะ ก็คือ รูปที่เป็นสีม่วงๆนี้นะคะ ให้เราคลิกเข้าไป จากนั้นนะคะ เราคลิกคำว่าดำเนินการต่อ และ ให้เปลี่ยนตรงนี้นะคะ จาก คำว่าทุกคนนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นเพื่อนของเพื่อน และกดถัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ กดถัดไปเรื่อยๆนะคะ โอเคนะคะอันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะจากนั้นเดี๋ยวแพทจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะไปตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า Facebook ของเรานะคะเปลี่ยนปุ่ม เพิ่มเพื่อนเป็นปุ่มติดตามเรียบร้อยหรือยังนะคะโดยให้เรากดออกเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เข้าไป Facebook อีกรอบหนึ่งนะคะครั้งนี้เราจะ ทำการตรวจสอบนะคะว่า Facebook ของเรานะคะกลายเป็นปุ่มติดตามหรือยังนะคะเราก็ทำเหมือนเดิมเหมือนตอนแรกเลยนะคะคลิกเข้าไปที่รูปโปรไฟล์นะคะแล้วไปที่จุด3จุด ไปที่ดูในมุมมองของ ในกรณีนะคะที่เพื่อนๆทำครบทุกขั้นตอนแล้วนะคะแต่หน้า Facebook ของเรานะคะกลับกลายเป็นปุ่มส่งข้อความแทนนะคะมีวิธีการแก้ง่ายๆนะคะโดยให้เพื่อนๆทุกคนนะคะกดกลับไปนะคะ กลับไปเลย เมื่อกดกลับไปเสร็จแล้วนะคะมันก็จะอยู่หน้านี้ นะคะแล้วเราคลิกไปที่ขีด3ขีดเหมือนเดิมนะคะ อันนี้นะคะเราจะไปทำการแก้ไขนะคะแล้วเลื่อนลงไปด้านล่างสุดนะคะเข้าไปที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะคลิกเข้าไปเลย อันนี้ขอบอกก่อนนะคะกรณีที่เพื่อนๆทำเรียบร้อยแล้วแต่ กลายเป็นปุ่มส่งข้อความนะคะเราก็จะมาแก้ไขแบบนี้นะคะแต่มีเพื่อนๆหลายคนนะคะที่ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะก็เป็นปุ่มติดตามทันทีเลยนั่นก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาแก้ไขต่อนะคะโดยให้เราเนี่ยนะคะคลิกไปที่คำว่าการตั้งค่านะคะคลิกเลย นี่นะคะเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะก็เลื่อนลงไปด้านล่างเลยนะคะให้เราหาคำว่า ผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะนะคะอันนี้นะคะที่เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ แต่ของบางคนนะคะก็จะเป็นคำว่าโพสต์สาธารณะนะคะแล้วแต่บางคนนะถ้าของเพื่อนๆนะคะขึ้นคำว่าโพสต์สาธารณะนะคะก็คลิกเข้าไปตรงนั้นได้เลยนะคะแต่ของแพทนะคะจะขึ้นคำว่าผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะนะคะแพทก็จะคลิกเข้าไปเลยนะคะ ที่มันขึ้นเป็นการส่งข้อความนะคะเนื่องจากเราตั้งเป็น เห็นเฉพาะเพื่อนไว้นะคะจากนั้นให้เรามาเปลี่ยนเป็นสาธารณะนะคะ โอเค นะคะ อันนี้เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เราลองกดกลับไปนะคะ แล้วก็ไปดูซินะคะว่า เฟซเรานะคะเปลี่ยนหรือยังโดยขั้นตอนก็เหมือนเดิมเลยนะคะ นะคะนี่นะคะ จากเมื่อกี้นะคะมีแค่ปุ่มส่งข้อความอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ ขึ้นมานะคะ ขึ้นปุ่มติดตามเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นวิธีการแก้ไขนะคะ การสร้างปุ่มติดตามนะคะ เปลี่ยนจากปุ่มเพิ่มเพื่อนนะคะ เปลี่ยนจากปุ่มส่งข้อความนะคะ ให้กลายเป็นปุ่มติดตามนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีข้อสงสัยนะคะ สอบถามได้นะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์นะคะ ต่อเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้แพทด้วยนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ